สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> ทุกคนตอนเช้านี้อากาศนี้ แจ่มจ้า เย็นหนาว รวมกันไปหมดครับ ตอนกลางวัน แดดออกร้อน 18-19 องศา ตอนกลางคืนมาก็ 3-4 องศา ดูฝั่งแดดออกนี้ อุ่นหน่อยหนึ่งแล้ว ตอนนี้ อยู่ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแล้วครับใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้พวกลุงก็ลงกัน ไม้ประดับ ลงตรงนี้กัน ปีนี้ปีที่3แล้วครับปีที่3แล้ว มาดูฝั่งร่มดิเนี่ยฝั่งแดดยังไม่ส่อง น้ำค้างเกาะตามหญ้า เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งก็มี นี่ บางคืนนะบาง ช่วงเช้าตรู่นะ-1 องศาก็มี อากาศ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนหน้าก็เข้าหน้าหนาว บรรยากาศที่ไร่นะครับที่บ้านไร่บ้านสวนของเราตอนนี้ลุงขึ้นมาอยู่ฝั่งข้างบนนี้ ป่านนี้เราลงไปตรงข้างหลังบ้านตรงโน้นกันตรงที่มีดอกไม้กัน วันนี้เราไปหาตัดเอาดอกโพรเทียและดอกแบงเซียกัน ลองเอาไปตัดใส่แจกันดูนะว่าเป็นยังไง ที่ตามที่ลุง บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ไปคลิปนี้เราหาตัดเอาดอกโพรเทียกันว่าเป็นยังไง ไปลุงก็เดินไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าก่อนเนาะ นี่คือดอกโพรเทียนะครับดอกโพรเทียพันธุ์ Ice Pink ครับ Ice Pink มาเราตัดเอาประเดิมมาดอกแรกเลย มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งครับเวลาตัดดอกโพรเทียนะ ตัดดอกของเขานี้ เราจะเสียเห็นไหม เห็นไหมเราจะเสียตรงช่อ ใหม่อยู่ข้างๆออกไปเพราะว่าช่อใหม่นี้ตรงข้างๆนี้ ปีต่อมาเขาจะเป็นดอกออกดอกให้เป็นดอกต่อไปให้ นั่นเอง พูดไม่ค่อยชัดเลยท่านลุงเพราะอากาศหนาวเย็น ปากลิ้นไม่ค่อยไปแล้ว <laughs> นี่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดออกไปอย่างนี้นะนี่อย่างเงี้ย นี่ช่อใหญ่ใหม่ออกมาเนี่ย เขาจะออกดอก ให้เป็นปีต่อมาให้ นี่เราเลยตัดออกไม่ได้เนาะเราก็ตัดไปเฉพาะเป็นบางอันไปก่อนเนาะนี่ได้มาดอกหนึ่งแล้ว นี่ ไปทีนี้เราไปหาดู ดอกอื่นกันต่อไปว่าเป็นยังไง ลุงมาเจอดอกนี้ อันนี้คือดอกแบงเซียนะครับ ดอกแบงเซีย นี่ เสียดายไม่มีช่อ ไม่มีช่อ นี่ดอกเขาจะโผล่ออกมาจากต้นคล้ายๆลูกขนุนอย่างนั้นนะเหมือนลูกขนุน นี่ ถ้ามีช่อมาเราตัดได้เลยนะช่อยาวๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันตัดไม่ได้นะเสียดาย เห็นเป็นดอกอยู่ตรงนี้นะตรงบริเวณตรงต้นนี่นะ3 เดือนที่แล้วนะครับ ทุกคน3 เดือนจนป่านนี้ยังไม่เหี่ยวไม่ร่องโรยไป ดอกทนมากเลยดูสิ นี่ ลุงชอบปลูกดอกใบแป้งเซียดอกโพลเทียไงดอกไม้ประจำชาติของออสเตรเลีย เขาอยู่ได้ทนนาน อยู่เนี้ย เสียดายมันไม่ดอกมันไม่อยู่ตรงปลายช่อถ้างั้นเราตัด ได้สวยงามเลย ปล่อยไปนี่ก่อนเนาะ นี่ พันธุ์อะไรลุงยังไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะลงตรงนี้ ปีกลายนั่นแหละแค่ปีกลายนี่เอง นี่ ไปเรามาดูฝั่งนี้กัน เป็นยังไง นี่สวนที่เราถ่ายทำเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ สวนบริเวณนี้ เพิ่งทำได้3 ปี ปีนี้ปีที่3แล้วเข้ามาปีที่3นี่ เห็นดอกไม้ให้ตัดใส่ใจกันแล้ว นี่ มาคราวนี้เรามาตัดเอา ว่าเป็นยังไง ที่มีช่อยาวๆให้ตัดไหมเดี๋ยวนะ นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยได้ฮะอย่างเงี้ยได้ นี่ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้เพราะเราไม่ต้องเสียช่อมันแต่ตรงนี้ไม่มีช่อ อย่างเงี้ย เหมือนพลาสติกเลยนะ ถูกความเย็น นี่ก็ได้ ตรงดูดอกสวยๆนี่ดิมีช่อไหม คงจะมีนะเดี๋ยวนะลุงขออนุญาต ถ้าตัดเอาก่อนนะตัดเสร็จแล้วลุงจะถ่ายให้ทำดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ได้มาหน่อยหนึ่งแล้ว ได้มา 3-4 ดอกแล้ว มาเจอคู่นี้ คู่นี้ยังไม่บานสักที เหมาะตัดเลยเพราะว่าไม่มีช่อ ใหม่โผล่อยู่ข้างๆเราตัดได้นะเราดู ไม่ยอมบานนะเห็นคู่นี้ เป็นเดือนแล้วนะเนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ยจนป่านนี้ยังอยู่อย่างนี้ ตัดใส่การดู มันเลยเนาะนี่ บางดอกนะเขาจะไม่บานลงมาเขาจะอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่า เป็นเพราะว่า ความเย็นเกินไปหรือเปล่า ความหนาวเย็นมากเกินไป นี่ดอกนี้ น่าออกไปเดี๋ยว หรือว่า เออัดเกินไป เออัดคือแน่นเกินไปอะ ที่เมืองไทยนะปากคลองตลาดนะคงมีขายนะ ดอกไม้ส่งมาจากเมืองนอกพวกนี้ ถึงว่ามีขายเนาะคิดว่าเนาะ ทุกคนลองไป search ดู ไปดูไปมองดู ชื่อดอกโพเทียนะ โพเทียจากแอฟริกาใต้หรือจาก ออสเตรเลียนะ เจอดอกล่างนี่ แบบนี้ รูบี้ครับพันธุ์ออสเตรเลียนรูบี้พันธุ์นี้ มันดูต้นนี้ กำลังบาน มันจะบานออก มาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ในบางปีกลายนะเห็นแต่ดอกจูมอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่บานแล้วก็ดำเหี่ยว เฉาไปตายไป เป็นเพราะอากาศเย็นมากเกินไปนะครับเย็นมากเกินไป ถ้าได้บานแบบนี้คงจะดีนี่ ดอกแข็งครับดอกแข็งแข็งใบแข็งแข็งเหมือนพลาสติกเลยนะอยู่ทนนานครับ อากาศไม่ร้อนเกินไปนะอยู่ได้เป็น หลายอาทิตย์เลยในแจกันนะ แจกัน นี่เป็นดำๆอย่างเงี้ยถ้าโดนน้ำแข็งหน่อยนะเย็นเกินไป อุณหภูมิต่ำกว่า 4-5 องศาตอนกลางคืนตอนเช้าเนี่ย เขาอยู่ไม่นานเลย จะดอกนี้กันนะ ห้อยลงมาข้างล่างนี่ ได้มา ไม่ยาวนะได้มาสั้นๆเอง เพราะว่านี่สิ ในกิ่งเขาเป็นอย่างเงี้ยกิ่งเขาไม่เป็นกิ่งไม่ยาวกิ่งจะอันกิ่งสั้นๆ นี่ตัดได้ ยาวสุดได้ขนาดเนี้ยนี่ ถ้างั้นเรา ตัด ออกมาหมด ทั้ง ก้านทั้งนั่นยาวๆเลยนะ นี่เจอดอกนี้กำลังบานเนี่ย รู้สึกว่าจะยาวดอกนี้ยาวๆ ยาวหน่อยเอามาหน่อยนี่ แต่ก็เสียอีกแล้ว เสียใบอ่อนๆเอาไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลย ได้แล้วได้สองดอก ตอนนี้ได้สองดอก นี่ ได้สองดอกตัวนี้ ดอกที่อยู่กลางๆเราไม่เอานะ ไม่เอา ปล่อยประดับไว้ นี่ ไปเราได้เยอะแล้วตอนนี้ โอ้เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ นี่จะไม่ค่อยบานนะครับนี่เป็นอย่างเงี้ย ไปที่เราขึ้นไปข้างบนดูว่าเป็นมีดอกไหนบ้าง นี่ลุงตัดเอาดอกอันนี้ด้วย ลองแต่งใส่ใจกันดูว่าเป็นยังไง ไปเราขึ้นไปข้างบนโน้นดูเนาะ ไปข้างบนโน้นดูว่าเป็นยังไงมีดอกโพลเทียดอกแบงเซียอะไรอีกไหม ลองตัดใส่รวมๆกันดูวันนี้ เราชมดูครับผม เหนื่อย <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนแล้ว เดินขึ้นมาข้างบนเขาเหนื่อยหน่อย ไปหาตัดเอาดอกนี้สัก ดอกสองดอกนะ เจอตรงนี้ละ เดี๋ยว นี่ได้แล้ว ดอกบัว เหมือนดอกบัวเลย ได้สองดอก ได้สองดอกสองดอก เรามาฟังนี่ ดูต้นดอกแบงเซียกันที่เรามาดูเมื่อวานนี้ นี่แบงเซีย ตัวนี้ถือว่าได้กี่อัน แบงเซียสีดำครับ <coughs> นกก็ชอบกินนะ ชอบกินเกสร ได้อย่างนี้ นะลุงขออนุญาตตัดก่อนนะ นี่ตัดเสร็จแล้วทุกคนตัดเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วนี่ให้ดู ให้ดู เห็นไหม ลุงได้ดอกไม้สีขาวอยู่ข้างๆนี้ ได้มากิ่งหนึ่งนี่ไง เอาว่าตะกี้นี่หนามหน่อยนึง ดอกโบโต้ครับ ดอกโบโต้ เป็นหนามหน่อยหนึ่ง เอามามากไม่ได้เพราะว่า ร่วงโรย ขาวเต็มบ้านแน่นอนถ้าเอาไปเยอะๆนะได้ช่อพอแล้วเนาะสวยงามดีท่านี้ นี่ก็สวยแล้วไปเราเอาไปรวมกันแบบตัดอยู่ข้างล่างดู แล้วใส่ใจกันว่าเป็นยังไง ไป เราติดตามดูตอนเอาใส่ใจกันดูนะทุกคน ลองดู หลังจากตัดใส่แจกันใส่ตะกร้าแล้วก็ประมาณนี้ครับดูเอาเอง <laughs> ทุกคน นี่ลุงก็ตัดเอาดอกไม้ชนิดอื่น มารวมกันไปที่ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สวยงามไปอีกแบบเนาะเห็นไหม ลองทายซิว่าตะกร้านี้ถ้าเอาไปขายที่ตลาดนะเขาขายตะกร้าเท่าไหร่นี่ คง แพงน่าดูเหมือนกันนะ ลุงเคยทำเป็นเคยสั่งนะสั่งตาม ในอินเทอร์เน็ตสั่งแล้วส่งไปให้เป็นเนื่องในงานวันเกิดเพื่อน ตะกร้าแบบนี้นี่แบบนี้ ประมาณ 400 ถึง 500 ออสเตรเลียดอลลาร์ครับ ประมาณ 6 ถึง 8,000 บาทเนี่ยตะกร้านี้ ดีไม่ดีตกถึงหมื่นด้วยซ้ำไป นี่ ไป บอกว่าคงชอบกันนะคนสวยงามไหม <laughs> ทำเองครับทำเองตัดเอง นะ นี่ไปลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะทุกคนหลังจากตัดรวมใส่ ใจกันเสร็จแล้วใส่ตะกร้าเสร็จแล้วอ๋อข้าผ้าคงชอบกัน ไปไว้เจอกันขึ้นมาครับทุกคน สวัสดีครับผม